พ่อบ้านราชาปีศาจ379นายน้อย แต่ท่านออกมาจะสองชั่วยามแล้วนะขอรับกลับได้แล้วเถอะ ไม่งั้นตามนิสัยของท่านแล้วก็ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่เลย แบบนั้นข้าเองก็ไม่รอดนะขอรับ หุบปากเฮ้ยกล้าดียังไงมาพูดกับข้าแบบนี้ล่ะ งั้นรอดูข้าตอนกลับได้เลย เฮ้ออนิจจังสุดท้ายแล้วท่านก็จะยังไม่กลับ แถมเอาพัดมาตีข้าอีกดูท่าแล้วชีวิตของข้าคงได้สิ้นหวังลงแล้วจริงๆสินะเฮ้ยนี่เจ้า ขบวนเสด็จมาถึงแล้ว เอ๊ะ ชิบหายแล้ว นั่นมันพี่ใหญ่นี่ รีบหลบเร็ว องค์ชายใหญ่ จุนวงโป ฮะ โอ้ ช่างสง่างามอะไรเช่นนี้ ถ้าราชวงศ์ยังมาไม่ถึงก็ไม่อาจเปิดประตูได้ ข้าต้องขอโทษทุกท่านที่ทำให้ทุกคนต้องมายืนตากลมหนาวกันแบบนี้นะ ขออภัยแทนทุกคนด้วย ท่านผู้ทรงศักดิ์ท่านผู้สูงศักดิ์อย่าทำเช่นนั้นเลยครับ ท่านเป็นถึงองค์รัชทายาทพวกเราไม่กล้าขอหลอกขอรับ <laughs> พี่ใหญ่แกล้งแสดงละครเพิ่งซื้อใจคนอีกแล้วเหรอ องค์ชายสองหยุนวงยงฮะ ทั้งสอง ที่เจ้าพูดหมายถึงอะไรเหรอ ตระกูลส่วนใหญ่ทั้งหมดที่มารวมตัวกันที่เมืองหลวงเพราะข้าเชิญมาเอง พวกเขาต้องมาตากลมหนาวเพราะเข้าไปข้างในไม่ได้ เช่นนั้นพวกเราเป็นถึงราชวงศ์ก็ต้องใส่ใจต่อประชาชนอาณาจักรเทียนหยูของเรามันผิดหรือไงฮะ ฮะ งั้นเหรอ พวกเขาได้รับเชิญมานี่เอง แล้วไง พวกเขาเหมาะสมที่จะได้รับเชิญมาหรือเปล่าล่ะ ท่านพี่ท่านก็เป็นซะแบบนี้ ถ้าท่านไม่หัดเด็ดขาดแล้วก็เอาแต่โอคนทั่วไปแบบนี้จะเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปได้ยังไงล่ะ น้องสอง ทำไมเจ้าถึงปฏิบัติตนต่อประชาชนของอาณาจักรเราเยี่ยงนี้ ถ้าเจ้าไม่เห็นพวกเขาเป็นเหมือนดังครอบครัวของเรา แล้วเจ้าจะไปเป็นจักรพรรดิที่ประชาชนรักได้ยังไงกันล่ะฮะ เพราะแบบนี้แหละฝ่าบาทถึงไม่แต่งตั้งให้เจ้าเป็นราชทายาทยังไงล่ะ ฉุนวงโปอย่ามาทำตัวแซงเป็นคนดีต่อหน้าข้าเลย ถ้าในเรื่องความแข็งแกร่งความคิดการฝึกฝนข้าไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเกิดก่อนข้าปีครึ่ง เจ้าก็ไม่ได้รับตำแหน่งนั้นหรอก ทำท่าเคารพเหล่าบรรพบุรุษและผู้คนแต่กลับยิงผีย้องกับน้องชายตนเอง คิดดูให้ดีเจ้าเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นจริงๆหรือเปล่าล่ะฮะ เจ้ามันก็ทำได้แค่มีหน้าจะปกครองอาณาจักรได้ยังไงล่ะ โอ้ย ที่แท้น้องสองก็คิดแบบนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมเจ้าถึงเอาแต่เกลียดข้าตั้งแต่เด็กแล้ว แต่จะให้ทำยังไงล่ะ ชะตากรรมมันกำหนดมาเป็นแบบนั้น ถ้าทำได้ ข้าอยากจะยกตำแหน่งรัชทายาทให้เจ้าเลย เพื่อให้เรากลับมาเป็นพี่น้องที่รักกัน <laughs> เฮ้อ อย่ามาเจ้าเล่ห์เลย ใครกันที่ไม่อยากขึ้นเป็นจักรพรรดิ ตำแหน่งจักรพรรดิที่หลายร้อยปีจะเปลี่ยนครั้ง เจ้าน่ะเหรอที่จะยอมทิ้งมันถึงกระนั้น ก็เอาสิ ยกตำแหน่งนั้นมาให้ข้าเลยสิ เพราะตำแหน่งนั้นมันก็สมควรเป็นของข้าอยู่แล้ว ดูสิว่าเจ้าจะทำอย่างที่เจ้าพูดไหม ฮ่อ ข้าคิดว่าใครท่านพี่พี่รอง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ข้าคิดถึงพวกท่านจัง ให้ตายเถอะไอ้หมูตอนนั่น มันไม่ได้ออกไปทำธุระนอกเมืองหลวงกันเหรอ มันจะกลับมาทำไมกันนะ <laughs> ก็คงเป็นฝีมือท่านพ่อนั่นแหละ เพราะงานแต่งตั้งสำนักที่แปดนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ยังไงเขาก็เป็นถึงองค์ชายสามเลย คงไม่ดีแน่ถ้าเขาไม่มาด้วย น้องสามยินดีต้อนรับนะ <laughs> เฮ้ย ท่านพี่ โอ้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 รัชทายาทคือ เออเออเออไม่เป็นไรข้าสบายดี ยังไงข้าก็อยู่ขั้นนักรบขั้นเก้าเชียวนะ แค่นี้เองข้าจะกอดน้องชายของตัวเองไม่ได้ ยังไงกันละเออเออแต่ว่าน้องสามนี่เจ้าอ้วนขึ้นไวไปหรือเปล่าเนี่ย อืมเออเออก็น่าจะใช่นะ เดือนที่แล้วข้าก็หนัก750โล เออเดือนนี้ข้าหนัก800โล เพิ่มมาแค่50โลเอง ข้าว่าน่าจะไม่เยอะขนาดนั้นนะ น่าจะเป็นเพราะข้าต้องเดินทางไปเรื่อยๆ ทำให้ข้าโตช้าลง โอ้โอยองค์ชายสามท่านนี่สุดยอดเลยจริงๆ จะมีใครในแผ่นดินอ้วนได้เท่าท่านบ้างเนี่ย <sighs> น้องชาย ยังไงก็ช่วยปล่อยข้าก่อนได้ไหม ท่านพี่เป็นอะไรหรือเปล่า เออเออคือเอวพี่มัน เออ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 ดูนั่นสำนักเขาพูดมาถึงแล้ว เออหืม เอ๊ะ นั่นมันสี่ผู้อาวุโสแห่งสำนักภูเขาพูดพวกเขาล้วนอยู่ระดับแดนเทพขั้นสูงกันหมด แต่ว่าก่อนหน้านี้มีห้าคนนี่ อ๋อ เจ้าสำนักภูเขาพูดไม่เจอกันนานนะ หนึ่งในนั้นถูกจั่วฟานฆ่าไปสินะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 379 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอขอบคุณครับ